เอาครับมาครับมันแน่นอนครับคู่นี้ครับ ข้างนอกก็เดือดมากนะครับ ฝั่งนี้เป็นทีมงานบางพีครับหนุ่มยาวและสไปบางพีนะครับ ฝั่งโน้นเป็นบู๊ทสาย 3จับคู่กับน้องกาฟิวนะครับ บูทแลกข้ามหัวนะครับกับสไปนะครับ เอาฟาวครับ เอาครับเดือดนะครับข้างนอกครับ
2 1
2-1ครับหนุ่มบางพีได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟออกครับหนุ่มบางพีครับ
1 2
1-2ครับบู๊ทสายน้องกาฟิวได้เสิร์ฟครับ อาจจะไปเปิดหนุ่มยกเข้าไป ยอดบุกเท้าลากเองครับแก้ไขมาก่อนครับ เอาเปิด ยกเข้าไป มองดีครับสไปบางพีครับ
2 1
2-1ครับหนุ่มบางพีได้เสิร์ฟครับ บุตรเปิดกาฟิวยกเข้ามา
1 2
มองดีครับบู๊ทสาย 3ครับ นะครับ1-2ครับ น้องกาฟิวได้เสิร์ฟครับ
1 2
นะครับ1-2ครับกาฟิวเสิร์ฟมาครับหนุ่มเปิด
อย่าเดินเข้าไปครับอย่าเดินเข้าไปในสนามครับ อย่าเดินเข้าไปในสนามครับ
เอาไหมครับท่านผู้ชมเดินเข้าสนาม
อย่าเข้าสนามครับ เดินไปครับ
เนี่ยครับสีสันครับ ถ้ายืนอยู่ฝั่งเดียวกันมันไม่สนุกครับ ต้องร้องคนละฝั่งครับ
1 2
1-2ครับน้องกาฟิวได้เสิร์ฟครับ ไปเปิดหัว หมุนเข้าไป หยอดไม่ข้ามครับสไปบางทีครับ ตีเสมอเป็น2-2ครับ น้องกาฟิวได้บู๊ทสาย 3ครับ
สองสอง
2-2ครับ ไปเปิด หนุ่มยกเข้าไป เอาติดเกี่ยวครับยกเข้ามาสวยครับ มองดีครับพลิกแซงขึ้นไปเป็น3-2ครับน้องกาฟิวและบุ๊ทสาย 3ครับ โอ้โหครับเกมเกี่ยวทั้งคู่ครับ
สอง สอง
3-2ครับ กาฟิวเสิร์ฟครับสไปเปิดหัว หนุ่มยกเข้าไป ครับพูดเกี่ยวกาฟิวทันครับโอ้โหยกสวยด้วยครับ เอายังอยู่ครับ เอากาฟิวเกี่ยวโอ้โหครับยกเข้ามา บุญมงสไปเกี่ยว หนุ่มยกเข้าไปเอาล้นครับกาฟิวเปลี่ยนหนึ่งยกเข้าไป โอ้โหครับเกมเกี่ยวครับ ไม่มีที่ลงนะครับขนาดยืน2คนครับฝั่งนี้3คนยังลงได้ครับ มันนะครับคู่นี้ครับเป็นตะกร้อเวทสูงนะครับ ครับแซงไปเป็น4-2ครับ พุทธสาย 3และน้องกาฟิวครับ
สอง
วัยรุ่นมาแรงใช่ครับผม
สอง
2-4ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟครับ เอาครับเปิดแตกครับบุญยังอยู่ครับ แก้ไขมาก่อนครับหยอดมาครับสไปเปิดหนุ่มเข้าไป หาครับอาทันครับ ยกเข้ามาครับ การหนุ่มยังทันครับ ยกไปสไป ไม่ข้ามครับโอ้ โอ้โหครับ เกมเกี่ยวฝั่งนู้นครับ ทั้งวัยรุ่นทั้งเมา ทั้งวัยนะครับไม่ หยอดไม่ได้กินนะครับหยอดเนียนนะครับแต่ว่าตักหลังเท้าทันนะครับ
สี่สอง
4-2ครับน้องกาฟิวได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาครับสไปเปิดหัว ยาวยกเอาล้นครับ กาฟิวเปิด ยกเข้ามา เอาครับสไปเกี่ยวหนุ่มไหลเข้าไป เอามองดีครับสไปครับ ยกไปไหนครับ นี่ครับ เอาไปหลายคนนะครับ มันจะบังกันเองหรือเปล่าครับฝั่งนี้ครับ
สอง
2-4ครับกาฟิวเปิด ยกเข้ามาสไปเกี่ยวครับยาวไหลเข้าไป เอาครับโบกดีครับสไปครับ ขยับมาเป็น3-4ครับทีมงานบางพีครับหนุ่มยาวและสไปบางพีครับ สวัสดีครับคุณสุพจน์ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตะกร้อสู้จริงร้ายมากด้วยนะครับผมทางยูทูบครับ ครับขยับมาเป็น3-4ครับทีมงานบางพีครับ หนุ่มยาวและสไปบางพีครับ
3 4
3-4ครับ ครับน้องกาฟิวเปิด ยกเข้ามา โอ้โหครับปักเลยครับตรงนี้ครับ4-3ครับบูทสาย3ได้เสิร์ฟครับ
3
ครับมาพางมาหนุ่มเปิด ยกเข้าไป วาง เอายังมองได้ดีครับสไปบางพีครับ
3 4
3-4ครับยาวได้สู้ ยาวได้เสิร์ฟครับครับกาฟิวเปิดยังอยู่ครับ โอ้โหครับมาพอดีหัวเน็ตเป๊ะเลยครับน้องกาฟิวครับ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับคุณ ลาวันครับผมขอบคุณครับผม
4
ถ้าชอบดูตะกร้อไม่ผิดหวังครับ โอ้ เอาสไปเปิด หนุ่มไหลเข้าไป มองเอายังมองได้ดีครับสไปบางพีครับ เป็นตะกร้อเวทสูงนะครับมันแน่นอนครับคู่นี้ครับ นอกในรวมกันน่าจะ ครึ่งแสนนะครับคู่นี้ครับ
3 4
3-4ครับหนุ่มบางพีได้เสิร์ฟครับ ครับบูทเปิด กาฟิวไหลเข้ามา เอายาวเอายังอยู่ครับ ไม่อยู่ครับ สวัสดีครับคุณจาสารคามนะครับผม
4 3
4-3ครับบูทสาย3ได้เสิร์ฟครับโยงมาครับสไปเปิดหัว หนุ่มยกเข้าไป
2ครับ
ครับลงครับตรงนี้ครับกรรมการชี้ลงครับ สกอร์ที่3-4นะครับทีมงานบางพีตามอยู่1แต้มครับหนุ่มสไปและยาวครับ
3 4
3-4ครับหนุ่มได้เสิร์ฟครับ ฟิวเปิดแต่ครับเอาครับตีเสมอไป4-4นะครับ
ครับ 4 4
4-4ครับหนุ่มบางพีได้เสิร์ฟครับ กาฟิวเปิด ยกเข้ามา มองมาหลังดีครับบูทสาย 3ครับ4-4ครับบูทสาย 3ได้เสิร์ฟครับ
4 4
4-4ครับ ยกมาครับบูทสาย 3ครับสไปเปิดหัว หนุ่มยกเข้าไป เอาหยอดครับบูทหลังเท้า เอายังอยู่ครับ โอ้โหพอดีนะครับโอ้โหตรงนี้ครับ โอ้โหครับ โอ้โหครับเกี่ยวหลังเท้ามาพอดีหัวเน็ตเลยครับ
5 4
ขึ้นนำ5-4ครับบูทสาย 3ได้เสิร์ฟครับยกมาครับ ไปปั่นหัว ลงบางพีไหลเข้าไป เอาครับบูทเกี่ยว กาฟิวยกเข้ามาสวยครับ พอดีเลยครับโอ้โหครับ เอาครับขยับหนีไปเป็น6-4นะครับบูทสาย 3และน้องกาฟิวครับ
6 4
6-4ครับบูทได้เสิร์ฟครับยกมาครับโอ้โหยกมาสุดมากครับ หนุ่มไหลเข้าไปไม่ถึงครับ เอาบูทเปิดลากเองครับ เอาครับกดเองเลยครับโอ้โหครับ โอ้ไม่ใช้โอกาสเปลืองนะครับน้องบูทครับ เปิดลูกแรกขึ้นมาจ่อครับกดเลยครับ ขยับไปเป็น7-4ครับบูทสาย 3และน้องกาฟิวครับ
6
เอาครับฝั่งนี้ขอเบรกเกมหน่อยครับ เอาครับขอเบรกเกมครับฝั่งทีมงานบางพีครับ สวัสดี160 user นะครับทาง YouTube นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตะกร้อสู้จริงร้ายมากด้วยนะครับผม ถ้าชอบดูตะกร้อไม่ผิดหวังครับเพจนี้ครับ ไลฟ์สดให้ดูเกือบทุกวันครับ <laughs> หัวระเบิดใช่ครับ พื้นดีทั้งคู่นะครับฝั่งโน้นครับน้องกาฟิวและบูธสาย 3ครับ ถึงไม่ใช่หัวอาชีพ แต่ก็เกี่ยวดีนะครับฝั่งโน้นครับ ฝั่งนี้ยกไม่จ่อไม่มีโอกาสจะตีลงนะครับ เอาครับชมเกมกันต่อครับ7-4ครับ
7
บู๊ทสาย3 และน้องกาฟิวขึ้นนำครับ
4
เอาโยกมาครับนี่ครับโยกมาสุดมากครับ หนุ่มยกห่างครับ เอาครับติดเกี่ยวแล้วครับนี่ครับยกไม่จ่อเกี่ยวอย่างเดียวครับแล้วก็ยกมาพอดีอย่างนี้ครับ นี่ครับ นะครับประตูยังป๋า ได้นะครับยังบวกอยู่5-5อยู่ตอนนี้ ต้องชินแล้วอาร์ตต้องมาจัดการแล้วครับ <laughs> เอาครับขึ้นนำเป็น8-4นะครับบู๊ทสาย 3และน้องกาฟิวครับ ยกไม่จอดตีไม่ไปกินแน่นอนนะครับฝั่งโน้นครับพื้นทั้งคู่นะครับ
8 4
8-4ครับน้องบู๊ทได้เสิร์ฟครับ อันนี้ครับโอ้โหโยกมาครับปล่อยลงเส้นพอดีนะครับเอายาวยกครับ เอาครับ ยาวคงไม่รอด <laughs> ได้ครับเหลี่ยมนี้ยาวไม่อยากเตะนะครับเพราะว่ายาวไม่อยากคุม3คนนะครับเพราะว่ามัน
4 8
อนุมังมีเสือไปครับเอาครับกักโอ้โห เกรงใจพอดีครับขยับมาเป็น5-8ครับ ยาวไม่ถนัดนะครับยืน2คนยืนคุมด้วยกันนะครับเพราะไม่เป็นอิสระนะครับ เอาครับขยับมาเป็น5-8ครับทีมงานบางพีครับยาวหนุ่มและสไปร์บางพีครับ เอาครับ หนุ่มบางพีได้เสิร์ฟครับ
5
5-8ครับ
8
เอาครับน้องกาฟิวเปิดยกเข้ามา โอ้โหมันพอดีเอาครับยังอยู่ครับสไปร์ครับเอาครับเกี่ยวคืนครับ ไหลมา โอ้โหครับ ทีมเวิร์กดีมากครับขอให้เกี่ยวติดครับ ตัวทำไม่ต้องเปิดรอตีอย่างเดียวพอ
8 5
ใช่ครับ มันจะ กักกันเปล่าๆนะครับนี่ครับยาวเปิดยกเข้าไปสวยครับ เอาครับติดหลังเท้าครับโอ้โหครับ เอาครับหยอดคืนครับหนุ่มยังอยู่ ยาวยกเอาครับเอาล้นครับบูเปิดกาฟิวไหลเข้ามา โอ้โหครับกดหายเลยครับน้องบู๊ทสาย3ครับ <laughs> ครับ เหลี่ยมนี้ยาวไม่อยากเตะนะครับ ยาว ไม่ชอบเตะกระโดดสูงนะครับ นะครับขยับไปเป็น9-5ครับ บู๊ทสาย 3ได้เสิร์ฟครับ
5 5
ไปเปิดหัว ยาวยก โอ้โหยังจะเกี่ยวอีกครับ5-9ครับหนุ่มบางพีจะได้เสิร์ฟครับ ครับเปลี่ยนเป็นสไปร์บางพีเสิร์ฟบ้างครับ ปัญหาคือถ้ายกไม่จ่อนะไม่ลงแน่นอนนะครับ
5 9
5-9ครับ ฟิวเปิด ยกเข้ามา มันพอดีซะเหลือเกินครับลูกยกครับโอ้โหครับ พอดีมากเลยครับ
9 5
9-5ครับบู๊ทสาย 3ได้เสิร์ฟครับเอาโยงมาครับ ยาวไม่ปล่อยครับ ยกเข้าไป เอาครับติดเกี่ยวนะครับนี่ครับไม่จ่อไม่ลงแน่นอนครับ เอารถมาครับสไปเปิด หนุ่มยก โอ้โหครับยังอยู่ครับโอ้ยังจะเกี่ยวอยู่ครับ หนุ่มบางพีก็เวทนี้เข้าไปก็เพี้ยนเหมือนกันครับยกครับ
5 9
5-9ครับหนุ่มบางพีได้เสิร์ฟครับ เอาครับน้องกาฟิวเปิด ยกมาโอ้โหครับ โอ้โหครับเหลี่ยมนี้ครับ
1
ยืน3คนยังหลงครับ เชิงบางฉลงอยากได้ครับกับบูธได้ไหมครับ ต้องจัดแล้วครับเชิงบางฉลงครับ
9 5
9-5ครับบู๊ทสาย 3โยกมาครับสไปเปิดหัว ยาวยก นี่ครับถ้ายกจะจอก็ได้สู้ครับ ครับ5-9ครับหนุ่มบางพีได้เสิร์ฟครับ
9
บูธเปิด เอายอดครับสไปเห็นครับ ยกเข้ามา เอาครับบอกดีครับสไปบางพีครับขยับมาเป็น6-9ครับ
6 9
6-9ครับหนุ่มบางพีได้เสิร์ฟครับ เอาครับบูธเปิด ครับติดเกี่ยวครับหนุ่มยังอยู่ครับเอาครับล้นไปครับบูธเปิด กาฟิวยกเข้ามา พอดีเป๊ะครับโอ้โหครับไม่มีเพี้ยนเลยครับ แทบจะไต่หัวเน็ตครับ ลูกยกของน้องกาฟิวครับ
9 6
9-6ครับบู๊ทสาย 3ได้เสิร์ฟครับเอายอดครับหนุ่มทันเอายาวยกห่างครับ แก้ไขยอดเอาหลังเท้าไม่ทันครับ6-9ครับหนุ่มบางพีได้เสิร์ฟครับ
6 9
เอาครับน้องกาฟิวเปิด ยกเข้ามาโอ้โหครับลูกยกครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับลูกยกของน้องกาฟิวครับ สะบัดลงอย่างเดียวครับ ว่าถ้ายกห่างก็ ไม่ใช่หัวอาชีพอยู่แล้วครับคุณบุญครับ
9 6
9-6ครับ เอายกมาครับสไปเปิดหัว ยาวยกครับ เอาครับยกอย่างนี้ได้สู้ครับ เกมบีบๆครับ ลูกยกยาวดีกว่านะครับถ้าเกมบีบๆอย่างนี้ครับ
6 9
6-9ครับหนุ่มบางพีได้เสิร์ฟครับ เอาครับเสิร์ฟออกนี่ครับ เกมบีบๆอย่างนี้นะครับ สภาพจิตใจสู้ยากไม่ได้นะครับ
9 6
9-6ครับกาฟิวเสิร์ฟครับสไปเปิดหัว ยาวไหลเข้าไปครับ เอาครับมองไม่ข้ามครับ ขยับขึ้นไปเป็น10-6ครับแต่ที่12แต้มนะครับคู่นี้ครับ
10 6
10-6ครับน้องกาฟิวได้เสิร์ฟครับ หนุ่มเปิด ยกเข้าไปสไป ครับมองดีครับตรงนี้ครับยังไม่ขึ้นแท่นครับ
12ครับ
เอาครับ เอาครับ6-10ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟครับ
6 10
เอาครับบูทเปิด ฟิวเปิดยกเข้ามานี่ครับมันพอดีเหลือเกินครับลูกยกโอ้โหครับ มีหน้าที่แค่สะบัดให้ลงแค่นั้นนะครับน้องบูธครับ
10 6
10-6ครับ กาฟิวได้เสิร์ฟครับ อย่าเปิดไหลหลังครับ ยกเข้าไปได้ครับ ครับเกี่ยวแล้วครับนี่ครับห่างไม่ได้ครับห่างโดนเกี่ยวดูครับลูกยกครับโอ้โหครับ
นักกีฬาแต้มเดียว
โอ้โหครับลูกยกครับ ยกมาจากตรงไหนก็มาอยู่ที่เดิมนะครับหัวเน็ตครับน้องกาฟิวครับ
11
ครับ match point ครับ11-6ครับกาฟิวเสิร์ฟครับ ยับ ยกเข้าไป ครับยังกันยังอยู่ครับ โอ้ครับมองไม่โดนครับ โอ้โหกักกันนะครับวิ่งมามองไม่ทันนะครับจ่อหัวเน็ตนะครับน้องบุ๊ทครับ นะครับตามอยู่5แต้มนะครับทีมงานบางพีครับหนุ่มยาวและสไปครับ
6 11
6-11ครับ ลงไปครับ เอาครับตรงนี้แก้มาครับหนุ่มเปิด ยกซ้าย เอาครับขยับมาอีก 1แต้มครับเป็น7-11ครับ
5 แต้ม 7 11
7-11ครับ ห่างครับแก้ไขมาครับอย่าเปิด ยก เอาครับมาอีก1 แต้มครับเป็น8-11ครับ
เหลือ
เอาครับ ตามมาขยับมา2แต้มนะครับ8-11นะครับ ทีมงานบางพีครับ หนุ่มยาวและสไปร์บางพีนะครับฝั่งนี้บู๊ทสาย 3จับคู่กับน้องกาฟิล PD42 นะครับ สวัสดีครับ380ผู้ชมครับทาง YouTube นะครับผมฝากกดติดตามเพจตะกร้อสู้จริงร้ายมากด้วยนะครับผม
8 11
ทาง YouTube ครับผม ยกไปครับ เอาไหลเข้ามาครับ เอายาวเกี่ยวนะครับแต้มไหมครับสไปร์ เอาครับเกี่ยวครับฟิว เอาครับเกี่ยวคืนครับยาวครับยังยกเข้าไปได้ครับสไปร์ เอาครับตรงนี้ต้องให้ครับโอ้ครับ เอาครับขยับมาอีก1แต้มครับเป็น9-11นะครับเอาครับ มีเสียงนะครับ ทำไมทีมหนึ่งมี2อีกทีมหนึ่ง3ครับไม่เข้าใจครับฝั่งนู้นเก่งกว่านะครับก็ต้องต่อให้3คนนะครับผม
9 11
9-11ครับหนุ่มบางพีได้เสียบโยงไปครับ โอ้โหยกออกครับตรงนี้ครับ
8
ฝั่งนู้นเก่งกว่านะครับก็ต้องต่อให้2คนฝั่งนี้3คนนะครับผม เอาครับแมตช์พอยต์ครั้งที่2ของทีมงานบูธและน้องกาฟิลครับ
11 9
11-9ครับบูธสาย 3ได้เสิร์ฟครับ ต่อไปเปิดหัวได้ครับเฮ้ยแย่งกันยังอยู่ครับมัวแต่แย่งกันครับแก้ไปครับเอาครับยังอยู่ครับ เอายกมาอย่างนี้ครับ โอ้ครับไม่เหลือเลยครับอย่างนี้ครับ
เราจะได้หกได้ลงมานะครับ ได้หก มาเลยนะครับผมรอเข้า
โอ้โหครับมัวแต่กักกันนะครับยกไม่เข้าครับ
แต่แล้วเป็นหมายเลข9 นะครับ
แพ้ไปเลยครับ ครับรอดูคู่ต่อไปนะครับ
แล้วเป็นหมายเลข9นะครับ
ก่อนสวนเบนนะครับ นะครับคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูครับ ขอบคุณ250 user นะครับที่ดูทาง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามเพจตะกร้อสู้จริงไร้มากทาง YouTube ด้วยนะครับผมถ้าชอบดูตะกร้อครับไม่ผิดหวังครับเพจนี้ครับไลฟ์สดให้ดูเกือบทุกสนามนะครับ ครับ ใครมีลูกหลานตัวเล็กๆฝึกตะกร้อไว้นะครับเดี๋ยวนี้ครับตะกร้อสายเถื่อนกำลังบูมนะครับ เตะดีมีฝีมือครับ เจอดึงเข้าค่ายครับไปครับ สบายนะครับ ขอตัดคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดคู่ต่อไปให้ดูต่อนะครับจะไลฟ์ให้ดูเป็นคู่ๆไปนะครับผม